สวัสดีจ้า สวัสดีทุกคนกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งใน Minecraft เอาชีวิตรอดในเวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบสอง จ้ะ วันนี้อยู่ในช่อง MT Minecraft ไทย Channel เราจะมาโด้ของในบริเวณ stronghold จ้ะ แล้วก็บริเวณรอบๆของมันนั่นเอง อ่า แน่นอนว่าสิ่งอย่างแรกที่เรามาเจอเลยก็คือนี่ หอสมุดจ้ะ คนยอมรับเลยนะว่า หาเจอง่ายมากๆอ่ะ คือวิ่งมาอยู่ดีๆ ใช่ไหมปักท็อตมาเรื่อยๆจ้ะก็เจอนี่แล้วหอสมุดแล้วว้าวเราก็ได้สมุดหนังสือหลายเล่มเลยเอาไปไว้ ในการ enchant แล้วก็เอาไปไว้ในการ anvil นั่นเองจ้ะ เดี๋ยวนะ มีบันไดเมื่อกี้เห็นบันไดแวบๆแต่รู้สึกว่าเป็นหอสมุดที่ค่อนข้างสับสนวุ่นวายเนาะ แบบ แบบล็อกหนังสือเยอะเกินไปจ้ะทีนี้เดินหาของยากไปนิดนึง อุ้ย กระดาษ enchant sharpness กับ mending Mending ตัวแรกในชีวิต โอ้ย แน่นอนจ้าว่า Mending อ่ะ มันถือว่าเป็นตัวดีนะ แล้วตัว Mending นี้เราคงจะต้องเสียสละ <laughs> เสียสละให้ปีกของเรานั่นเองจ้า อ่า ให้เอลิต้านี้เองนะ ให้เอลิต้านี้เพราะว่า แน่นอนว่าเราสามารถซ่อมแซมปีกโดยการใช้หนังสัตว์มา anvil ได้จ้ะ ก็คือใน Minecraft Wiki บอกอย่างนั้น แต่ว่าใส่ Mending นี้ดีกว่านะ ถ้าใช้ปีกบ่อยนี่ใส่ Mending น่าจะดีกว่าจ้ะ มาดูของ โอ้ยเสียดายอ่ะ เสียดาย เสียดายเนี่ยคือ เนี่ยจ้ะเรา ขวานของเราอ่ะ มันเป็นแบบ เอ่อ มันไม่ใช่ silk touch อ่ะ มันใส่ fortune อยู่จ้ะ โอ้โห จะต้องขุดอย่างนี้เหรอ หรือว่าจะเอาแค่สมุด แต่ถ้าเป็นกล่องอย่างนี้ก็ดีนะ แต่ว่าค่อนข้างที่จะช้า จะให้กลับบ้านไปเอาก่อนไหม <laughs> ว่ากลับบ้านไปเอาก่อนก็ไม่น่าจะใช่ความคิดที่ดีเท่าไหร่จ้ะ เพราะว่าบ้านเราก็ ไปวิ่งไปวิ่งมาใช่ไหมก็ต้องทำทางอะไรอย่างนี้ หรือว่าเราจะโดเป็นสมุดเลย เพราะว่าชั้นหนังสือเราคงไม่ได้ทำอะไร เอาเป็นสมุดเลยไหมก็น่าจะดีจ้ะ ใช่ไหมเอาเป็นสมุดไปเลย เออ แค่ที่ไหน เดี๋ยวอยากได้เป็น ชั้นหนังสือเดี๋ยวเอาไมน์คราฟเองก็ได้ใช่ไหม อย่างนี้แหละไวกว่าเยอะ เปลืองที่นิดนึงไม่เป็นไร เรียบร้อยจ้า โดไปเลย อยากได้อะไรก็เอา เอาไปหมด อ่า ว่าไปนี้ได้หนังสือเยอะนะ มันจะเต็มช่องเก็บของแล้วนะนี่เว้ย เฮ้ยเยอะจริงๆ โอ้โห เฮ้อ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  เต็มจ้ะ ในนี้ก็เต็ม ไอ้นั่นก็เต็ม โอเค มา เก็บไว้ก่อน อ่า ชึบ เรียบร้อย โดเก็บไว้ก่อนก็ได้ เดี๋ยวค่อยมาแบกทีหลัง เคลียร์ให้หมดจ้ะ เพราะว่าชั้นหนังสือถึงแม้มันจะดีก็จริง แต่เพียงว่าเราก็คงไม่ได้เอาชั้นหนังสือไปทำอะไรสักเท่าไหร่หรอกจ้ะ เพราะว่าชั้นหนังสือนี่ก็ ไว้แค่มันก็มีประโยชน์อยู่แค่ anvil เอ้ย มีประโยชน์อยู่แค่ enchant ไม่ใช่เหรอ ใช่แล้ว แต่ว่าพวกหนังสือสมุดนี่มีประโยชน์กว่า เอ้ย ไม่ใช่จ้ะ ต้องบอกว่าไอ้พวกชั้นหนังสือมันมีประโยชน์ในการให้ เลเวลสูงๆในการ enchant ทำให้เราสามารถ enchant ได้ แต่ว่า พวกหนังสือแบบธรรมดามีประโยชน์กว่าเยอะ ถึงแม้มันจะขนย้ายยากกว่ากว่าก็เถอะ ชึบ ไม่เป็นไร ไม่มีปัญหา โอเค ดูดมา โอ้โห นี่ไง คือถ้าทำเป็นบล็อกอะจ้ะ มันจะขนย้ายได้ง่ายมาก แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยไป craft เอาก็ได้ ไม่แคร์ เพราะ craft ทีหนึ่งก็ได้ทีละหกสิบหรือเปล่า อ่า เพราะว่า เอ่อ เจ้าสมุดพวกนี้จ้ะ มันมีสต็อกของมันอยู่ที่หกสิบใช่ไหม หกสิบสี่อ่ะ ก็ craft สบายๆ ตัดไม้สักหน่อยละ ก็ได้ละ เดี๋ยวค่อยขนย้าย เรื่องขนย้ายค่อยคิดทีหลัง ชึบ แต่ก็ยอมรับนะจ๊ะว่าชอบบล็อกหนังสือเหมือนกัน มันค่อนข้างที่จะดูสวยงาม แล้วก็ ถ้าเราไปสร้างที่มันมีเจ้า stone brick ที่เป็น mod แบบนี้ด้วยก็ยิ่งจะดูดี เอ้ยเดี๋ยวเอ้ยอะไรนั่นน่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวแป๊บนึงจ้ะ mending sharpness อ๋อ กันไฟ โอ้ เป็นรังใหม่เหรอ นึกว่าเป็นรังอันเก่า นึกว่าเป็นรังที่เราวางไว้อะไรอย่างนี้ โอ้ย รังใหม่จ้ะ รังใหม่ ฮึบ ฮึบ นี่ เอาให้เลย ใส่ไปเลย โอเค หมดไหมเอ่ย ยังเหลือตรงนี้ นิดนึง โอเค เป็นการเคลียร์ที่ดูดีจ้ะ คือเราไม่ใส่ silk touch ไว้ในขวานจ้ะ เพราะว่าขวานส่วนใหญ่เราใช้ตัดไม้ใช่ไหม ทีนี้เราไม่ได้อยากได้พวกใบไม้ก็เลยไม่ได้ใส่ไว้จ้ะ โอเค เรียบร้อย ตรงนี้เนาะ เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวค่อยมาขนย้าย อุ๊ย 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 เสียง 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 ฮึบ มีไหม มีไหม ทางนู้นสินะ อันนี้เหรอจ๊ะ เดี๋ยวดูขุดดูหน่อย ไม่มีอะไร ทางนี้เหมือนจะหมดแล้วนี่ ใช่ไหมเอ่ย อันนี้คือทางที่เราเห็นเป็นสะพานขาดตรงนี้จ้ะ อุ้ยลูกซอมบี้ นั่นไง วิ่งมาโดนน้ำพัดมาแน่ๆ เฮ้ย โอ้ย โอ้โห พริ้วอะ พริ้วเนาะโดดขึ้นตรงนั้นแล้วก็มาเรา โอ้ เดี๋ยวนะทำไมปักเขาตรงนี้เยอะเกินไปแล้ว ทางนู้นมีอะไรอีกไหมจ๊ะเหมือนจะไม่มีมั้งเออเหมือนจะไม่มีอะไรหรอก ก็ไม่เป็นไรจ้ะไว้มันอย่างนั้นแหละไปทางนี้ดีฟา เดี๋ยวนี้ไม่สนใจเหล็กตามทางตามอะไรแล้วเหรอ <laughs> ก็ไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่นะ ตรงนี้เป็นลาวาใช่ไหม ขวางมันหน่อยดีกว่า ชึบ โอเคจ้ะเรียบร้อย ต้องขวางมันหน่อยเราจะได้เดินอย่างสะดวก อุ้ยมีทางลงตรงนี้มีทางขึ้นตรงนี้ด้วยขึ้นไปไหนเอ่ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยนี่เห็นบล็อกนี้ไหมบล็อกนี้จ้ะเห็นเห็นเมื่อกี้เห็นการขุดไหมเนี่ยเห็นไหมมันขุดนานมากก็คือหมายความว่าเจ้าบล็อกเนี้ยจ้ะมันจะมีเจ้า silverfish อยู่นั่นเองอ่า รู้เลยรู้เลยคือถ้ามันขุดนานจ้ะ มันจะมี silverfish อยู่นี่อ่ะขุด ชึบงะ เดี๋ยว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  ปกติมันมี silverfish นี่ เฮ้ยไม่มีเหรอ โอ้ เฮ้ย ถือว่าเป็น ฟอลอย่างรุนแรงจ้ะปกติมันมีนะไม่ใช่เหรอก็คือเป็นบล็อกที่ขุดนานกว่าปกติจ้ะก็ถือว่าเป็นไข่มอนหรือเปล่าเออ อ่ะโอเคไม่เจอถือว่าดีแล้ว <laughs> ไม่เจอนะแต่เฟ้งเฟ้งเฟ้งเลยถือว่าดีแล้วจ้ะไม่เจอที่จะได้ไม่ต้องฆ่ามัน ฆ่ามันเดี๋ยวก็เกิดลูกเกิดหลานมาเยอะอีก โอ้โห ประตูพวกนี้เหรอโดสิจ้ารออะไร ฮะชั้นหนังสืออีกอันเหรอโอ้ชั้นหนังสืออีกแห่งจ้ะ เดี๋ยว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  ไปนี่ก่อน เอาเฮ้ยท็อต เดี๋ยว หมดไม่ได้นะตัวเองนะ เป็นอะไรที่ขาดแคลนไม่ได้จริงๆจ้ะ สามสิบหกอ่ะมา ได้มาอีกแล้ว ชั้นหนังสืออีกแห่งเหรอเมื่อกี้น่าจะใช่จ้ะ มีทางไปมา ตันเป็นทางตันจ้ะ ไป อันนี้ทางนี้ไปได้ทางนี้ก็สามารถไปได้ โอ้ทางนี้คือทางที่เราลงมาใช่ไหมมีลาวาเป็นสัญลักษณ์ ขุดไป <laughs> ขุดได้หมดอ่าขุดไปเลยไปได้ไหมไม่ได้จ้ะเป็นทางธรรมดา แล้วก็เหมือนอันนี้ขึ้นชั้นบนได้อุ้ยมีกล่องมีกล่อง ชึบอ่ามีขนมปงขนมปัง อาหารการกินก็น่าสนใจอยู่จ้ะแต่ติดอย่างเดียวของเต็มแล้ว เอ้ยของเต็มแล้วเดี๋ยวเอาของไปเก็บไว้ในรังนั้นก่อน อ่าทางออกทางไหนเอ่ย เอ้ยไม่ใช่ทางนี้ ไม่ใช่ทางนี้เดี๋ยวหาทางที่มันจะเจอลาวา ฮะทางนี้จ้ะ ใช่มาอ่าลาวาจริงๆด้วย เอาของไปเก็บไว้แป๊บนึง อ่าไม่ใช่ตรงนั้น ทางขึ้นไม่ใช่ตรงนั้นทางขึ้นน่าจะอยู่ตรงประมาณ อันนี้ทาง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 นี้ฮึบจ้าไป ขึ้นไปเลย ปกติอยู่ตามบันไดนี้จะต้องกินข้าวนะ แต่ว่ามือนี้ถือท็อต ก็เลยกินข้าวไม่ได้ ชึบ ไปแล้วจ้า มาแล้ว เก็บข้าวของก่อน ฮึบ อะไรเก็บได้เก็บออกไปเลย เอ่อ กล่องใส่ของเอามาเผื่อไว้ พวกยาคงไม่ต้องใช้มั้งจ้ะ อ่า ยาคงไม่ต้องใช้ เอาออกไปก่อนเลย ไอ้กล่องใส่ของก็เอาออกด้วยดีกว่า Eye of Ender Ender Pearl เก็บไว้ Ender Chest ยามฉุกเฉิน แล้วก็ไม้ เมื่อกี้มีไม้อยู่นะ อ่า นี่ อันนี้นั่นเอง ต้องใช้จ้ะ ส่วนปีกนี่คง คงไม่ได้บินไปไหนอะ <laughs> คงไม่ได้บินไปไหน เอาเกราะมาดีกว่ามะ <laughs> เอาเกราะดีกว่า เดี๋ยวนะ เกราะนี้ เฮ้ย what เอาอ๋อ ถูกแล้วจ้ะ ถูกแล้ว เกราะนี้ถูกแล้ว ตอนแรกคิดว่า เอ้ย มันเป็นเกราะไอ้นั่นหรือเปล่า มันเป็นเกราะแบบที่เราได้มาจาก ดี เอ็น หรือเปล่า แต่ไม่ใช่ เป็นเกราะของเราจ้ะ ชึบ พอเราเห็นมันเอ็นชาร์น้อยๆว่าเป็นเกราะธรรมดาไง มา ลุยเลย ลุยเลย อาหารมา โอเค เอ้ย ไม่ใช่ เอาอาหารออก ไปทางนี้จ้า เอ้ย ถูกแล้ว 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 เอ้ย ถูกไหม อันนี้ประตู อันนี้ทางไป ดี เอ็น ใช่ไหมงั้นผิดทางจ้ะ ไม่ใช่ทางนี้ แต่ว่าก็เป็นทางที่ต้องเจอลาวาเหมือนกันใช่ไหมก็คือไปข้างหลังนี้ต่างหาก อ่า มา ลุยต่อเร็ว ท็อตมา โอเคเลยจ้า ปักท็อตก่อน สว่างสว่าง ชึบ แล้วก็หักทางนี้ เราก็จะเจอบนนี้ใช่ไหมมีทางลงไปทางนี้จ้ะ เฮ้ย ลงได้อีกเหรอ โอ้โห มืดจัง โอ้ โอ้โห ยิง บังอาจยิงมา โอ้โห เดี๋ยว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  มันต้องจัดการ creeper ก่อนใช่ไหมนั่นนั่นนั่นไอตัวน้อยก็มาด้วย ไอตัวน้อยก็มา เฮ้ย โอ้ย creeper ระเบิดมาเนี่ยนี่ ชื่อ โอเคจ้ะ ไม่มีลูกหลานเกิด ถือว่าเป็นอะไรที่ดี ชึบ อ่า เอ๊ะ ทำไมตรงนั้นมีแสงสว่าง อ๋อ แสงสว่างจากท็อตนั่นเองจ้ะ เอาทีละนิดดีกว่า ไปทีละฝั่ง โอ้โห ดีนะ ที่เราตัดสินใจถูกที่เอาเกราะมาใช่ไหม ถือว่าเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องจ้ะ ที่เอาเกราะมา ก็คือถ้าไม่ได้เอาเกราะมานี่ก็ต้องแบบ เลือด <laughs> จะหายพวบๆแน่นอนเลยอะ อ่ะ หม่ำข้าว ชึบ ตัดแล้ว อันนี้ก็เรียบร้อยจ้า เคลียร์แล้ว เหลือทางนี้ลงไปข้างล่างใช่ไหม ลงเลยไหม ลงเลยก็ได้นะ เพราะว่าเหมือนมันจะเป็นทางแบบเล็กๆจ้ะ มาไปลงก่อน น่าจะไม่ไกลหรอกมั้ง อ่ะ นั่นไง เล็กๆจริงๆด้วย ฮึบหมดแล้วเนาะ เดี๋ยวได้ทาง มีทางไปทางนู้นไหม ไม่มีจ้า ไปเลย ทางไหนต่อ ทางนี้ไหมทางอ่า นี่ อันนี้ยังไม่ได้ขุดประตูออก อุ้ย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  อุ้ย ซอมบี้ สปา ซอมบี้ โอเค อย่าให้มันเป็นระเบิดที่กรงสปาวนั้นก็แล้วกันจ้ะ เอ้ย ถ้า ถ้าอย่างนี้ก็ไม่ต้องทำ spawn monster แล้วดิ ใช่ไหม หากินจากในนี้ก็น่าจะพอจ้ะ อ้าว ทอดปากซี มามามา เฮ้ย ว่าไปนะ night vision มาดีกว่าจ้ะ <laughs> อยู่ช้าทำไม night vision มาเลย เออ โง่อยู่ตั้งนานแหว นี่ night vision มา โลกทุกอย่างกลายเป็น เดี๋ยวนะ เออ what ทางนี้ทางเดียวกันเหรอ อ๋อ ทางนู้นคือชั้นหนังสือที่เรามองเห็นใช่ไหมจ๊ะ อู้ นี่ไง จะพ้นเหรอจ๊ะ ไม่มีทางพ้นอ่ะพี่เห็น <laughs> เรามองเห็นอ่ะ อุ้ย เนี่ย ข้อดีของ night vision สว่างยิ่งกว่ากลางวัน <laughs> กลางวันมันยังไม่สว่างขนาดนี้เลยใช่ไหมแบบมันยังมีนู่นนั่นนี่คอยกำบังจ้ะมันไม่สว่างขนาดนี้หรอก แต่เนี่ยแหละ สว่างยิ่งกว่าอะไรดี โอเค ไป อืม ชึบไอ้ทอดหมด โอเค เรียบร้อย ทางนี้ยังไม่ได้สำรวจจ้ะ เพราะทอดยังไม่ได้ปัก ถึงแม้มันจะสว่างขนาดนี้แต่เราก็ต้องปักทอดด้วยนะ เพราะว่า ในความเป็นจริงจ้ะมันคือสิ่งที่ยังมืดอยู่ อุ้ย มีเสียงมอนด้วย อยู่ทางไหน นี่หรือเปล่า ไม่ใช่ อยู่ทางไหน ไม่ใช่ทางนี้ ฉัน เอ้ย นั่น Enderman Enderman อยู่ใกล้กรง เราเคยเห็นมันอยู่จ้ะ วัดหายไปไหนละ ยืม หม่ำข้าวรอ อุ้ย ช้าขนาดนี้ ไม่อยู่ละ โอ้ย ได้อยู่ตรงนี้ ดีมากมากเลย เราสบายแล้ว อย่างนี้ก็ถือว่าดีจ้ะ สบายดี <laughs> มีให้ใช้ โอ้ยมีทั้ง creeper มีทั้งซอมบี้ โชคดีนะที่อยู่กันคนละกรง <laughs> ถ้าอยู่กรงเดียวกันอาจเกิดเรื่องได้ โอ้ยฟันครั้งที่สามไม่ทันเออ มาอีกแล้วน้องพี่จ๋า ไม่ว่าจะกี่ครั้งเองก็เป็นแบบมารผจญน่ะ เออเขาเป็นมารผจญเรามากไม่ว่าจะกี่ครั้งต่อกี่ครั้งอะ จึ๊บ โอเค อันนี้คือตำแหน่งนี้ใช่ไหม โอเคจ้ะเรียบร้อยไป จะทำชีวิตให้มันยุ่งยากทำไม save save ไว้เลย save location ตำแหน่งไว้เลยหาง่ายกว่าเยอะ เอรู้สึกว่าจะหมดแล้วนะตรงนี้ใช่ไหม น่าจะหมดแล้วจ้ะเดี๋ยวไปหาห้องสมุดดีกว่าห้องสมุดที่เราเจอแวบๆอยู่ทางไหนเอ่ยนะ ทางนี้หรือเปล่าเอ้ทางนี้ใครยิงธนูไว้ อ๋อทางนี้คือทางที่เชื่อมมาถึงตรงนี้ได้ฝีมือเราเองนั่นแหละ ทางนี้เหรอจ๊ะ ลงไปข้างล่างแล้วเนาะที่เราบอกว่ามันไม่มีอะไรจ้ะแล้วทางนี้เราก็คงจะไปเรียบร้อยแล้ว มาเอ่อต้องขึ้นนี้ไหมใช่ไหมเอ่ย เดี๋ยวขึ้นไปดูอ๋อถูกต้องแล้ว ทีนี้ ฮึบไม่ใช่ทางนี้อ่ะทางนี้ยังไม่เคยได้ไปสินะ หรือเปล่าแต่ปักท็อตขนาดนี้ก็น่าจะไปแล้วนี่จ๊ะ หรือเปล่านะไปดูก่อน ถ้าไปแล้วเราก็น่าจะโอ้ยังไม่ได้มา คือถ้าถ้าปกติถ้ามาแล้วเราก็คงที่ต้องต้องพังประตูไปแล้วอะ ฮึบ ได้อะไรมาบ้างไม่เป็นไรโดให้หมดก่อน ของที่ได้เดี๋ยวค่อยดูที่หลังก็ได้ อันนี้ฮึบ โอเคจ้ะหมดแล้วเนาะ ไม่มีทางไปแล้ว แล้วก็กลับมาที่เดิมไปทางนี้ต่อ ซื้ออันที่จริงนะถ้ามาในนี้อยากจะได้เม็ดแตงโมจ้ะเพราะตอนนี้เรายังไม่ได้ปลูกเพราะปลูกแตงโมเลยไม่มีแตงโมกิน ฮะลงไปอีกเหรอ โอ้ อะไรมันจะ ซับซ้อนซ่อนเงื่อนขนาดนี้ โอ้โชคดีนะจ๊ะเนี่ยถ้ามันซับซ้อนขนาดนี้โชคดีนะที่เราหา End Portal เจออย่างง่ายๆอ่ะ โอ้โห ถ้ามันจะซับซ้อนขนาดนี้นะ ว่าไปทำไมไม่เจอมอนเลย <laughs> ไม่เจอเลยโอ้ยโชคดี งาม ชึบมาจ้ะ ทางนี้เปิดประตู อย่าบอกนะลงอีก What ลงได้อีกเหรอ โอ้ โอ้อะไรจะลงได้เยอะจัง ชึบไม่ได้เม็ดแตงโมเลย โอ้โหมาถึงนี่เลยจ้ะ อ่ะ นี้ก่อนนี้ด้วย ชึบ ปักท็อตเยอะๆไม่ได้แล้วนะนี่ท็อตจะหมดแล้ว มีทางลงไปข้างล่างอีกนะนี่ อ้าวหมดแล้ว เย่ หมดแล้วจ้าทางนี้หมดแล้ว ขึ้นไปข้างบนคืน อุ้ยสำรวจในนี้นี่ค่อนข้างที่จะหลงเลยนะ การหลงนี้ถือว่าเป็นอะไรที่ง่ายมากเลยจ้ะ ชึบ ทางนี้ อ่าห้องสมุดล่ะที่เราเห็นอยู่แวบๆจ้ะมันอยู่ไหน เห็นอยู่แวบๆนะ อันนี้คือทางนี้เราขึ้นไปแล้วใช่ไหม เอ้ยยังยังเหรอ อ๋อที่ของเราเต็มจ้ะแล้วเราเอานั่นไม่ได้ ก็ อ่ะ โคเก็บไม่ได้เหรอ ชึบ อ่ะโยนมาเลยจ้า เราจะนี่ แค่นี้ทำเป็นท็อตก็น่าจะเก็บได้แล้วมั้ง หกสิบสี่เก็บไม่ได้หนึ่งอัน ไม่เป็นไรเก็บไว้คืน หนึ่งอันก็จะงก อืมทางไหนเอ่ยนะ ทางนี้หรือเปล่าอันนี้คือลงมาแล้ว ที่เราเหมือนเห็นห้องสมุดจ้ะที่มันเป็นห้องหนังสืออะเยอะๆเลยอะ แต่เราจำไม่ได้ว่ามันอยู่ location ตรงไหนแค่นั้นเอง ไม่ใช่ทางนี้ อ่าถ้าอย่างนั้นเราจะไม่ได้เราจะไปที่เดิมคืนตำแหน่งที่เราเห็นห้องสมุดอยู่ไกลๆนั่นจ้ะ เราก็จะมา เอ้ยทางนี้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  เราก็จะมาออกดูแล้วเราก็จะได้รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนนั่นเองไม่ใช่ทางนี้เหรอ วุ๊บอ่ะนี่แหละใช่เลยทางนี้จ้ะ นี่ใช่เลย อย่างนี้ใช่เลย โอเค เราเห็นห้องสมุดอยู่ตรงนู้นจ้ะแล้วแต่ว่าเราหาทางไปไม่เจอเราก็จะมาทางนี้แหละ ไม่อยากได้ลาวาไปทิ้งไปโหลด อุ้ย อุ้ย เดี๋ยวนะไปมุดอยู่ใต้นั้นเหรอ นี่ต่างคนต่างยิงไม่ผิด แต่ธนูเราแรงกว่าแค่นั้นเองจ้ะ อุ้ย Enderman ตรงนั้น ไปช้าแล้วนี่โอ้โหตรงนี้พระอาทิตย์ส่องถึงเราไม่ใช่ลาวา <laughs> ไม่ใช่เจ้าลาวา โอ้โห ชาร์จนี่ ด้วยแรงรักและแรงแค้นใส่มันเต็มเหนียวเลย โอเคอุ้ยตรงนั้นมีประตูว้า โอ้ใช้ได้ใช้ได้ ประตูดีเลยจ้ะอย่างนี้ อุ้ยมีน้ำตกตรงนี้ด้วย โอเคไม่มีอะไรแล้ว อุ้ยอันนี้ไปได้ไกล ชื่อ ทางนี้ไหม มีอะไรอีกหรือเปล่า ปักทอนหน่อยจ้ะถ้ามันมืดโอ้โหตกใจ ตกใจนิดๆ อุ๊ย ยายาจะหมด ยาจะหมด มัมไปเลย อ่า เรียบร้อย โอ้โห ทำไมมันเยอะขนาดนี้ล่ะ นี่คือตั้งใจมาโดแบบธรรมดาธรรมดาเองนะ ทำไมมันถึงเยอะขนาดนี้ล่ะจ๊ะ เขาแค่ตั้งใจมาโดแบบธรรมดาธรรมดาเองนะ โอ้โห ของเยอะเหมือนกันนะนี่ โอ้โห แบบเยอะสุดๆจ้ะ เฮ้ย หลงทางนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ง่ายมากเลยนะนี่ <laughs> แต่เยอะขนาดเนี้ยว่าปกติยิ่งเป็นพวกหลงทางอยู่ด้วยจ้ะ เจอเยอะอย่างนี้หลงแน่นอน ฮึบ โชคดีที่เตรียมความพร้อมมาเต็มที่ หลงทางสักสิบวัน ยี่สิบวัน ร้อยวันก็ไม่มีปัญหาหรอก หาข้าวกินได้ ถ้ายาก ถ้ายากที่จะหาข้าวจริงๆก็นี่จ้ะ ฆ่าซอมบี้เอาเนื้อมากิน <laughs> แบบหลงทางหาทางออกไม่ได้นะ แต่ในความเป็นจริงมันเป็นไปไม่ได้จ้ะ เพราะเรา save ตำแหน่ง location ทางออกไว้ละ <laughs> ฉลาดแล้ว อุ้ย อุ้ย เฮ้ย วัด เชื่อมต่อกันเหรอ ไม่นี่ ไอทางนี้จะเชื่อมต่อไอตรงที่มัน spawn monster นี่ โอ้ ข้าเห็นนะตัวเอง โอ้โห ปักไปก็ไม่มีประโยชน์ใช่ไหม ฮ่า เอาน้ำออกก่อนจ้ะ อยากจะเข้าไปดูข้างล่างหน่อย ชึบ อ่า บล็อกนี่มา โอเค แล้วก็นี่มา ถือว่าเป็นการเคลียร์บล็อกพวกนี้จากที่แบบไม่ค่อยได้ใช้อะไรก็เอาออกไปเลย โอเค มา น้ำลดละ What ประตูแค่เนี้ยเคลียร์บล็อกน้ำออกไปเพื่ออะไร โอ้ย ผิดหวังอย่างรุนแรงเลยนะ เอ้ยลาพิษเหรอจ๊ะ น่าสนใจนะ แต่เพียงแค่ว่าที่ขุดของเรา <laughs> เป็น silk touch ไม่ใช่ fortune เอามาไม่ดีนะ อุ้ยข้างบนมีน้ำ เดี๋ยวต้องไปเอาน้ำออกก่อน ชึบ อุ้ยชั้นหนังสือจ้ะ มีตรงนี้ด้วย อืม โอเค เก็บ location ไว้แล้ว สบายละ งั้นแปลว่า ข้างบนอาจจะมีกล่อง เดี๋ยวขึ้นไปดูกล่องก่อน อยากรู้เหมือนกันจ้ะว่ามันจะได้กล่องอะไรหรือเปล่า เพราะว่าชั้น ไอ้เจ้าห้องหนังสือห้องแรกที่เราเจอ มันก็มีกล่องไง งั้นนั้นก็มีความเป็นไปได้ที่เจ้าตรงนี้จะมีกล่อง ไหม มีไหมเอ่ย มีไหม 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 ไม่เห็น ไม่เห็นมีเลยจ้ะ ไม่มีมั้ง เอ้ยนั่นนี่นี่นี่อ่า flame power enchant ธนูชัดๆ enchant ธนูชัดๆแบบนี้ ฮึบ ฉันสมุดมา โอเค ทำลายกล่องด้วยนะ หมดแล้วยังเอ่ย เหมือนจะหมดแล้วจ้ะ ปะ อันนี้ต้องการขุดเจ้าเนี้ยจ้ะ ขุดเจ้าสตริงอ่ะ มันต้องใช้ดาบใช่ไหม ดาบในการในนั่นออก เพราะว่าพอสังเกตดูแล้วจ้ะ ใช้อย่างอื่นมันค่อนข้างที่จะช้า แต่ถ้าใช้ดาบมันจะเร็วมากเลย อ่ะ ทางนี้ อ๋อ พอเรามาถึงทางนี้ใช่ไหม เราเคยขึ้นข้างบนนี้แล้วใช่ไหม ชึบ ที่เราทิ้งกล่องไว้กับโค้ดหนึ่งอัน นาน ใช่แล้วจ้า ปะ หาทางออก เออ ไม่ใช่ทางนี้ เออ ทางนี้หรือเปล่า โอ้ ชั้นหนังสือที่เราเจอเมื่อกี้นั่นเอง จ้ะ ไป ไม่ใช่ทางนี้ งั้นเดี๋ยวจำไม่ได้ทางออกทางไหน ไม่ใช่ทางนี้ อ่ะ ทางนี้ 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 จำได้ จำได้ เพราะว่า เราเนี่ยจ้ะ มี มันมีช่องอย่างเงี้ย ให้จำ ทีนี้ก็ไปทางนี้เนาะ ใช่ไหมเอ่ย ขึ้นไป อุ้ย ลาวา ใช่แล้ว พอเจอลาวาอย่างนี้ก็ใช่เลยจ้า คือ อันนี้ใครขุดบล็อกออก เราไม่ได้ขุดนะ น่าจะเป็น silverfish ใช่ไหมะ โยนความผิดให้เขาก่อน เรื่องอื่นไว้ทีหลัง <laughs> อ่า ไปจ้า เก็บ เรียบร้อย ดูของเรียบร้อยแล้ว มา ขึ้นไป ขึ้นไป นี่ขนาดตอนกลางคืนนะนี่ ใช่ไหมะ มืดขนาดนี้ ฝนตกอีกต่างหากจ้ะ มองเห็นแบบ ชัดเจนอะ <laughs> ไม่ผิดแล้วที่เราเอา night vision มา ส่องทะเล โอ้ย อุ้ย ส่องทะเลเห็นอย่างง่ายๆเลยอะ เขาเรียกว่าต้องชมวิวก่อนสินะ เดี๋ยวเดี๋ยวนะ ของเก็บก่อนจ้า ฮึบฮึบอ๋อ นี่ไง ได้มาแล้ว อย่ารอช้าอะไร วางสิ วางเลย อ้าว อุ้ย ให้ตายสิ เป็นแบบนี้ อ่า ไม่มี อ่า stone อันนี้ทำเป็น slab ได้มะ ไม่น่าจะได้มั้งจ้ะ หรือว่าอาจจะได้ ดูสิ โอเค slab ได้ มา ถ้าเป็น slab ได้ก็สบายเลย เพราะว่าพอเราวาง slab ได้เราก็เก็บของได้ ชื่อ เก็บเลยจ้า นี่ เก็บไว้ ของที่ยังไม่ได้ใช้ เก็บโลด มีแอปเปิลมาด้วยนะ เอ้ย อันที่จริงถ้าสำรวจก่อนเราอาจจะได้แอปเปิลไปกิน ใน ดี เอ็น ก็ได้จ้ะ อ้าว ชึบ แครอทเอาออก เอามาทำไมพวกหนังสงหนังสือนี่ ไม่มีความจำเป็นเลย ชึบ มา Ender Pearl เอ้ย Ender Pearl อยู่ในกล่องหมดเหรอ สงสัยอยู่ในกล่องหมด กล่อง Ender Chest จ้ะน่าจะอยู่ในกล่องนั้น มา อันนี้ดู sand อะสำคัญเลย ต้องคิดว่ามันคือคอนกรีต concrete powder ชัดๆ ประมาณนี้ เดี๋ยว ตอนนี้เหลือเวลาเท่าไหร่จ๊ะหนึ่งนาที ไป ไปชมวิวหน่อยเร็ว ขี่ใต้น้ำดูหน่อย นี่ไหนๆก็มี night vision แล้วใช่ไหมก็ต้องเอาให้คุ้มจ้ะ ไม่แน่นะ เราอาจจะเจอวิหารใต้น้ำแถวๆนี้ก็ได้ <laughs> เป็นไปไม่ได้หรอก เป็นไปไม่ได้หรอกใช่ไหมแต่ก็อยากขี่ดูจ้ะ ซื้อ ไม่เห็นมีอะไรเลย ใช่ไหม ก็ไม่มีอะไรจริงๆนะ โอ้โห น้ำอย่างใส <laughs> Night vision นี่อย่างนี้นี่เอง แล้วก็ค่อนข้างที่จะทำง่ายด้วยใช่ไหม Night vision นี้ต้องใช้ส่วนผสมของอะไรจ๊ะ แครอททองคำหรือเปล่า ใช่ไหมเอ่ย จำไม่จำไม่ได้จำไม่ได้ น่าจะแครอททองคำนะ ส่วนเจ้า โอ้ อุ้ย ส่วนเจ้าไอ้เจ้า Potion of Strength นั่นจ้ะรู้สึกว่าเหมือนจะต้องใช้ เอ่อ Blaze Powder เนาะใช่ไหม ใช่แล้ว คือต้องใช้ Blaze Powder จ้ะ ในการผสมยา ปักทอดเถอะ นี่ขนาดเกาะเราชัดๆนะนี่ ทำไมมอนเกิดขนาดนี้ อุ้ย นี่เกาะนี้คือที่อยู่ อย่ามายุ่งเด็ดขาดเจ้าพวกมอน ฮึบโอเค เรียบร้อยแล้ว โอเคจ้าสำหรับ episode นี้น่าจะเพียงพอเท่านี้จ้ะ เราได้ไปโด้ของมาแล้ว <laughs> จ้าลากันไปก่อนแล้วพบกันใหม่ บ๊ายบายจ้า